J cut L cut คืออะไร วันนี้ผมมาสรุปให้สั้นๆ ง่ายๆ J cut เนี่ยก็คือการที่เสียงมาก่อนภาพนะครับ ส่วน L cut เนี่ยก็คือการที่ภาพมาก่อนเสียงนะครับ จบแล้วครับ ทฤษฎีปิดได้เลย อ่ะ ใครอยากมาดูภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเอาไป adapt กับงานวิดีโอนะ หรือว่าจะเป็นงานการตัดต่อหนัง อ่า ตัดต่อหนังเนี่ยจะเห็นการใช้มุกนี้บ่อยนะครับ J cut L cut เนี่ย มันก็คือการที่เนี่ยคลิปกำลังเล่นไปใช่ไหม และเสียงจะมาก่อน เสียงจะมาก่อน อ่า เสียงเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้ว จากนั้นภาพจะมาตามปุ๊บ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ความรู้สึกของลูกศิษย์ที่จบแล้ว
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ จะบอกวันนี้แบบเป็นวันที่แบบยิ้มได้กว้างมากๆเลย โดยเฉพาะน้องโอ๊ค
พอนึกภาพออกไหม อันนี้คือ J cut นะครับ เสียงมาก่อนภาพ แล้ว L cut ล่ะ L cut ก็คือการที่ภาพเนี่ยเล่นแล้ว เนี่ยตอนนี้ภาพกำลังเล่นอยู่ใช่ไหม ภาพกำลังเล่นอยู่นะครับ สักพักหนึ่งเสียงมา
มันขึ้นในนี้ไง
อ๋อ
เอออยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ วันนี้เราเรามารับงานนะคะ
มหาลัยที่เรียกว่า
ที่เอ่อรับงานเองนะคะ โดย
ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ J cut L cut นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นภาพเนาะแล้วก็น่าจะเอาไปทำตามได้แล้วนะครับ ใครที่กำลังตัดต่อหนังหรือว่าทำคลิปวิดีโออ่าต่างๆเนี่ยก็นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแนวนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปู้